เรียกว่าหลังจากที่ดราม่าและก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยดำเนินไปนะคุณผู้ชมจนตอนนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าชาวเน็ตแฟนคลับทั้งสองฝั่งเนี่ยติดตามแล้วก็มองตามไม่กระพริบเลยนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะจบลงแบบไหนนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยมีประเด็นกันในเรื่องของค่าตัวและก็มีประเด็นที่ว่าเกือบต่อยกันบนเวทีหรือว่าเรื่องที่เกือบจะชกกันที่งานงานหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่บอลเชิญยิ้มก็ออกมาเปิดใจเคลียร์ทุกดราม่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเหตุที่ไม่รับงานคู่โชคโชคมงคลเนี่ยเพราะทนพฤติกรรมดิสเครดิตงอแงเรื่องหยุมหยิมไม่พอใจค่าตัวทั้งที่ตกลงกันแล้วและก็อีกเรื่องก็คือเอาตัวพี่บอลเนี่ยไปเล่าให้บุคคลที่สามฟังว่าพี่บอลเนี่ยทวงบุญคุณนะคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยพี่บอลก็ยังมีการซัดแบบว่าเตือนสติคุณโชคโชคมงคลนะครับว่าไม่มีมารยาทในการทำงานทำขายขี้หน้านะครับหรือว่าเอาไปฆ่าบนเวทีอะไรเงี้ยส่วนข่าวลือที่ภรรยาของคุณโชคเนี่ยเอาไปพูดแล้วก็พูดอะไรไปบ้างเนี่ยทำให้คุณบอลเนี่ยเสียหายจนลูกค้าเข้าใจผิดว่าพี่บอลเนี่ยเป็นคนเลือกงานทำให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่ในที่สุดเนี่ยคุณโชคและก็คุณนัทนะก็ได้ออกมาไลฟ์สดตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นและยังบอกว่าเคารพพี่บอลเชิญยิ้มเหมือนเดิมซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตหรือแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ทั้งชื่นชมและก็ต่อว่านะครับซึ่งงานนี้เราก็ต้องดูว่าทั้งสองเนี่ยจะเคลียร์กันได้ไหมจะเคลียร์กันลงตัวได้หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไปสอบถามมาว่าทั้งคู่เนี่ยมีคิวงานเนี่ยยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมคือคิวงานของทั้งคู่ที่จะออกงานคู่เนี่ยคิวข้ามปีจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับก็ต้องดูว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันเนี่ยจะเคลียร์กันได้ลงตัวไหมนะฮะโดยวันนี้นะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับที่ทั้งคุณบอลเชิญยิ้มและคุณโชคเนี่ยขึ้นเวทีด้วยกันก็บรรยากาศณเวลานั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากๆนะครับโดยผู้ใช้ TikTok บอลเชิญยิ้มหรือว่า TikTok ของพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยได้โพสต์คลิประบุว่าคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงนะครับจะทำอะไรก็ลกลูกตาเป็นเพลงตลกเพลงดังที่พี่บอลเชิญยิ้มกับคุณโชครถแห่เนี่ยร้องคู่กันจนดังเป็นพลุแตกนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีการหยอกล้อกันมีการเล่นกันด้วยความสนุกสนานเชื่อว่าณเวลานั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยน่าจะยังไม่ระแคะระคายใจกันก็เล่นคอนเสิร์ตกันด้วยแบบว่าเขาเรียกว่าจัดเต็มนะแฟนคลับที่เห็นเนี่ยโอ้โหก็ฮือฮาสนุกสนานไปด้วยนะครับโดยพี่บอลก็ถือกุหลาบสอง สองอันซึ่งน่าจะเป็นแฟนคลับให้นะครับโดยหากถ้าเราดูจุดๆนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางช่วงบางตอนที่พี่บอลเชิญยิ้มได้แถลงเนี่ยปรากฏว่า คุณโชคเนี่ยงงนะครับว่าทำไมหลังจากที่ตนบวชกลับมาเนี่ยหรือว่าป่วยหายป่วยมาเนี่ยปรากฏว่าคนกรี๊ดพี่บอลมากกว่าก็รู้สึกนอยอะไรอย่างนี้ในคำสัมภาษณ์ของพี่บอลนะครับก็ต้องดูว่าทั้งสองเนี่ยจะสามารถปรับความเข้าใจและกลับมาร่วมงานกันได้ไหมเพราะทั้งคู่มีงานยาวจนถึงปีหน้าที่เดือนกุมภาพันธ์นะก็ต้องดูว่าทั้งคู่เนี่ยจะเคลียร์กันลงตัวหรือไม่ครับผม